โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้มาอยู่กับผม Latae นะครับวันนี้ผมก็จะพามาบอกวิธีการเล่นนะผมที่การเล่นสำหรับมือใหม่นะผมว่ากดซื้อขายยังไงทำงานอะไรรวยนะผมแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับ โอเคหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนเรามาเริ่มจาก คำสั่ง ก่อนนะครับผม ก็ ให้คุณมาตรงแชทนะผมตรงใกล้รูปแผนที่นะครับกดมาหนึ่งทีนะผมก็จะเด้งรูปแป้นพิมพ์ให้คุณนะครับ ก็มันจะมีคำสั่งให้คุณนะผมเนี่ย ทับนะผม เขียนทับไปว่า help นะครับ พอเราเขียนว่า help นะผมเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งบอกนะผมว่าคำสั่งทั่วไปคำสั่งครอบครัวแล้วก็งานไหนทำเลเวลได้บ้างนะครับผมประมาณนี้โอเคเรามาดูคำสั่งทั่วไปกันก่อนนะ คำสั่งทั่วไปจะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆโอเคมันก็จะบอกหมดเลยนะครับ เรามาดูคำสั่งครอบครัวนะครับคำสั่งครอบครัวก็จะเป็นประมาณนี้นะ สำหรับคนมีครอบครัวนะครับ ส่วนต่อไปนะครับผมงานไหนทำเลเวลไหนได้บ้างนะครับโอเค ต่อไปงานสกัดหินนะผมโรงงานสีข้าวนะเลเวล1นี่ดูเอาเองเลยนะเพื่อนๆอันนี้คืองานที่เราทำเลเวลได้นะครับ นี่มีงานเก็บดาวทะเล งานเก็บเห็ด สองงานนี้แนะนำนะผมสำหรับมือใหม่นะทำได้เงินดีครับ แล้วก็งานแก้สะสมพลังงานนะครับ งานแก้สะสมพลังงานก็คืองานนี้นะผมงานที่ผมทำอยู่นะ โอเคครับผมก็ต่อไปนะผมก็จะพามา บอกนะผมว่ามือใหม่ไปตรงไหนก่อนนะครับผมโอเค ครับผมท่านผู้ชมครับผมขอเพิ่มเติมกับคำสั่งนิดหนึ่งนะผม โอเคอันดับแรกก่อนมาตรงสี่เหลี่ยมนะผมมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆผมจะพามาไล่ดูทีละอันเลยนะผมว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เรามาดูข้อมูลกันก่อนนะครับข้อมูลก็จะ บอกว่ากดตรงเมนูนะผมอันแรก มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็กดข้อมูลส่วนตัวของเรานี่คือข้อมูลส่วนตัวนะผมเพื่อนๆมันก็จะบอกหมดเลยนะผมชื่อวันเกิดเลเวลอาหาร ก็จะบอกทุกๆอย่างนะครับผมของเรานะ ต่อไปก็จะเป็นกระเป๋านะครับเพื่อนๆกระเป๋านี่ จะเป็นประมาณนี้เลย ส่วนต่อไปก็จะเป็น GPS นะผม GPS ก็จะเป็นแนะนำทางบอกทางค้นหาสถานที่นะครับประมาณนี้ เรามาดูค้นหาสถานที่กันก่อนโอเคค้นหาสถานที่ไม่ได้เรากรอกนะผมต่อไปเรามาดูรายชื่อสถานที่กัน นี่จะบอกทุกๆอย่างนะครับผม ทำใบขับขี่ทำบัตรประชาชนนะผมงานทั่วไปงานขับรถนะผมงานผิดกฎหมายนะ โรงพยาบาลสถานีตำรวจอู่ช่างนะผมก็จะบอกหมดทุกอย่างเลยนะ แม้กระทั่งปั๊มน้ำมันธนาคารก็บอกนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นมือถือนะผม มือถือสามารถซื้อได้ที่เซเว่นนะครับผมเซเว่นจะอยู่ตรงนี้นะผมเดี๋ยวผม flashback ไปให้ ครับนี่ก็คือจะเป็นเซเว่นนะครับผมพวกมึงมาดูไว้นะครับโอเคก็มาอยู่ตรงช้อนส้อมนะผมเดินเข้ามาในเซเว่นนะครับโอเคมันก็จะเป็นร้านค้าสรรพสินค้านะครับ ให้เราเดินมาตรงเครื่องหมายสัญลักษณ์เงินดอลลาร์นะครับ แล้วเราก็กดซื้อของไปมันก็จะมีน้ำเปล่ามีโค้กมีข้าวกล่องมีมือถือมีซิมนะผมมือใหม่ต้องซื้อมือถือนะกับซิมก่อนนะสองสิ่งนี้คือขาดไม่ได้เลยนะมือใหม่นะต้องซื้อด้วยนะ ต่อมานะผมเป็นท่าทางนะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ใส่ใจนะ โอเคเพื่อนๆต่อมาเป็นผู้เล่นนะครับนี่ ผู้เล่นนะผมก็จะบอกหมดเลยนะ ว่า จำนวนผู้เล่นแล้วก็ตำรวจมีเท่าไหร่นะผมในประเทศแล้วก็มีหมอกี่นะผมมีช่างเท่าไหร่นะครับประมาณนี้เลยหลักๆต่อมาเป็นตั้งค่าครับ ตั้งค่าก็จะเป็นตั้งค่าเกมเลยนะครับผมโอเค ตั้งค่าผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผม สามารถนำไปใช้กันได้นะครับโอเคครับผมก็เราไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้ผมได้มาถึง สถานที่สอบใบขับขี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปทำใบขับขี่กันนะผม อันดับแรกเข้ามาในตรงนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วเราก็กด N สอบใบขับขี่นะผม ก็วิธีการสอบใบขับขี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ 1ผู้ขับรถสาธารณะต้องปฏิบัติอย่างไรนะผม ตอบ1นะครับเพื่อนๆ ข้อนี้น่าจะตอบ 2ครับ ข้อนี้น่าจะตอบ 3นะครับเพื่อนๆ โอเค หลังจากเราสอบใบขับขี่ผ่านแล้วนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นรถให้เราไว้ทำใบขับขี่นะครับเพื่อนๆคือผมทำใบขับขี่แล้วผมจะไม่ทำอีกนะครับเพื่อนๆโอเคถ้าใครสงสัยว่าทำใบขับขี่ยังไงก็เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปไว้ให้นะผมว่าผมเคยทำไปแล้วนะครับโอเคท่านผู้ชมก็สามารถไปดูคลิปนั้นกันได้นะครับเราไปดูวิธีทำบัตรประชาชนกันเลย โอเคมันจะอยู่ใกล้ธนาคารนะครับผมรูปตังนะ ตรงแผนที่นั่นเองนะครับ โอเคนะผมพอมาถึงนะครับเราก็ เดินเข้ามานะผมตรงนี้นะ พอเราเดินเข้ามาในนี้ปุ๊บ นี่มันก็จะมีบอกนะผม ทำบัตรประชาชนนะครับเรากด N ไป แต่ผมขึ้นบัตรประชาชนแล้วนะผมขึ้นทำบัตรประชาชนแล้ว เอาไอ้เคี้ยเด้งเฉยเลย โอเคครับผมหลังจากเราทำบัตรประชาชนกันเสร็จแล้วนะผมจะมาเพื่อนๆมา ทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ มาสมัครธนาคารนะมาเปิดบัญชีนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆโอเคจุดเปิดบัญชีจะอยู่ใกล้ๆเราเองนะผมตามผมมาเลยนะครับ Let's go ครับผมพอเรามาถึงนะผมให้เราเดินเข้ามาตรงจุดสีขาวนะผมพอเรามาถึงข้างในนะผมแม่งก็จะเงาวับอย่างนี้เลยนะผมพื้นนะครับ โอเคแล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะผมบัญชีนะผมมันก็จะมีพนักงานเปิดบัญชีนะผมแต่ผมขึ้นเปิดบัญชีไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้เปิดบัญชีมันจะไล่ให้ไปทำบัตรประชาชนกันก่อนนะครับผม ซึ่งนั่นแหละครับถึงผมมาทำบัตรประชาชนกันก่อนนะครับโอเค โอเคครับผมท่านผู้ชมครับผมคงขอเสริมตู้ ATM นิดหนึ่งนะครับผมก็ สำหรับใครที่จะฝากหรือจะถอนนะครับผมแล้วมันขึ้นว่า วงเงินในบัญชีไม่พอนะครับผมก็เราสามารถมาตั้งค่าบัญชีได้นะผมแล้วก็กดมาปรับวงเงินนะผม อันนี้ก็จะคือวงเงินนะครับผมที่เราสามารถปรับได้นะผมมี 50,000 มี 100,000 มี 500,000 มี 1 ล้านนะครับผมและนี่ก็จะคือค่าธรรมเนียมที่เราก็ต้องจ่ายนะครับผมส่วน50,000เนี่ยก็ต้องจ่าย 10,000นะครับผมส่วน 100,000 ก็ต้องจ่าย 30,000นะครับส่วน 500,000 ก็ต้องจ่าย 50,000นะครับ โอเคมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เอาแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอเคครับผมจุดต่อมาที่ผมจะพามาดูก็คือจุดขายรถมือสองนะผมไม่ใช่มือสองแล้วอันนี้คือมือหนึ่งเลยนะผมพูดผิดนะผมขออภัยด้วยนะ นี่คือจุดขายรถนะผมอันนี้ก็คือจะมีรถให้เราซื้อหลากหลายคันเลยนะผมโอเคนะผมก็สามารถมาเลือกดูได้เลยนะผมใครมีเงินก็สามารถจัดได้นะ แต่ว่าผม ไม่มีเงินนะผมมีแต่ดีมตัวแรงเนาะ จุดต่อไปนะผมจะเป็นจุดขายรถมือสองนะผมมันจะอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะครับ โอเคมาดูตรง minimap นะผมจะอยู่เป็นจุด safe zone สีฟ้านะสีฟ้าเหี้ยตาบอดสีหรือเปล่านะ สีเขียว เสร็จแล้วกดทับ RM นะผมเพื่อล็อกรถนั่นเองนะ จุดขายรถมือสองก็จะอยู่ตรงนี้นะผมมันก็จะมีบอกนะผมราคามือสองนะครับ นี่ประมาณนี้
One hour later.
โอเคครับผมก็ตอนนี้ผมก็จะมาท่านผู้ชมมาดูนะผมว่ามือใหม่ทำงานอะไรดีนะผม อันนี้คืองานเวลหนึ่งเลยนะเพื่อนๆให้เรามาตรงนี้นะผม ก็คือ โรงงานผลิตรถนั่นเองนะเพื่อนๆพอเราไปถึงโรงงานผลิตรถนะผมให้เรามากดทำงานนะครับ โอเคพอเรากดทำงานเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เอาของมาประกอบในวงสีแดงนะครับเพื่อนๆโอเค ให้เราทำอย่างนี้จนครบ5ชิ้นนะครับ5รอบนั่นเอง โอเคครับนี่รอบสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆก็สังเกตได้ว่าเราจะได้เงินมา200นะผมกับจำนวน XP 6นะครับซึ่งงานนี้ก็จะแตกต่างจากงานแกนพลังงานนะผมที่มันได้ EXP ประมาณ6นะครับ แกนพลังงานได้4นะผมแต่จะแลกมากับเวลาการทำงานนะครับ แกนพลังงานผมรู้สึกว่ามันจะเร็วกว่านะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะผมสวัสดีครับ